สวัสดีครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ตอนนี้มาให้ดูนะครับ การปลูกแบบผสมผสานมีฝรั่งกิมจู มีมะเขือนะครับ นี่นะครับบนพื้นที่หนึ่งไร่เกษตรพอเพียงนะครับ แล้วก็มีกอไผ่หนึ่งกอนะครับ ตอนนี้ก็มีชะอมนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่าแก่ก็ยังทอดดอกทอดต้นมาใหม่นะครับ ซึ่งก็อาจจะผลผลิตจะไม่ได้มากนะครับ นี่นะครับ ผลผลิตยังไม่ได้มากเท่าไหร่ก็ถือว่าพอสมควรครับ น่าจะเกินห้ากรัมอยู่นะครับ ห้ากรัมก็ห้าสิบบาทครับ เป็นรายได้ที่ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ถือว่าผลผลิตก็โอเคนะครับ ระดับหนึ่ง เนื่องจากเราขาดการบำรุงไปนะครับครับก็สวัสดีทักทายนะครับ เอฟ เอฟ ซี นะครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับอ่าก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นานาชนิดในสวนย่าสายที่ปลูกไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ